ปอปอ ปองปองกะจิ ปอปอ ปองปองกะจิ มินนามินนากอจอยอ
นี่เราจะไปฆ่าใคร เลย
เราเดี๋ยวเราเจอเป้าหมายแล้วเดี๋ยวเราพุ่งใส่เลยเดี๋ยวเราชวนเขาคุย
เราจะไปฆ่าใครอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวชี้ให้เลย
ไม่รู้ชื่อเหรอ
เขาชื่อบูมท่าพระจันทร์ เขา เขาอยู่แก๊งท่าพระจันทร์ ชวนไหนวะ
ออกตลอดเลย ออกตลอดแล้ว
เอาจริงดิ ยินดีต้อนรับกลับบ้านพี่
อาสามสองอ่ะ
เจอใครเลยวะหงุดหงิดแล้วนะแผนปล้นเรา ขี่
ทุกที่ไม่เจอสักที่
โอ้
เดี๋ยวถอดรองเท้าหน่อย ก็ดูนี่หรอกใครๆก่อน
ไม่รู้
คือเราเราตอนนี้ไม่ได้
สวัสดีค่ะอาหมวย
พี่ขาว
โอ้หมวยสี่คนจะไปไหนกันเนี่ย
อยู่ไหนอะคะ อยู่ไหนคะ
อ๋ออาชี
โอเคโอเค
ชอบชิชชอบชอบหนีมา
ชินเจอยู่หนีจะจะต่อยอ่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้พวกหนูจะไปไหนกันเนี่ย
ขออั่งเปาหน่อย ขออั่งเปาหน่อย
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะจัดเลยอ่ะ
ขออั่งเปาหน่อย
หนูหนูขับรถคันเนี้ยพี่ยังไม่พี่สาวยังไม่มีรถขับเลยนะคะ
รถยืมเข้ามา
รถยืมเข้ามาแล้วหนูเบิกมาได้ยังไงลูก
ไม่ได้เบิก
ขโมยเข้ามา
อย่าให้รู้นะว่าเป็นมิเกลอะ
ขโมยเข้ามา อะไรไม่เกี่ยวอะไร ขโมยเข้ามา
อืมขโมยใครมาลูก
คุณป้าไม่รู้เรื่องเลย
มันว่ามันเรียกหนูป้าว่ะเออมันเรียกหนูป้า มันเรียกหนูป้าว่ะ
โอ้โห
ซัดหน้าแม่งเลยไหม
เฮ้ยป้าอย่าทำ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าเลย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงแม่เอาไง
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้
โอ้
อา
โห
อา อาดูอีหมวยพวกนี้ดิ
แปลกๆละ เอาจริงละ
โอเคเดี๋ยวพี่พี่
จะเราไม่ได้ยินว่าได้แต่ไหนนะ
อ่าเดี๋ยวพี่ร้องเพลงจีนให้ฟังเพลงหนึ่งแล้วเราจะหายโกรธปะ
ต้องหาตังค์มา
โห
คือพี่ไม่มีพี่พี่ไม่มีตังค์อ่ะพี่ร้องเพลงให้ฟังแทนได้ไหมคะ
คนละห้าร้อย สองหกหนึ่งสองหกหนึ่ง
หกศูนย์
หนึ่งสองสาม
อาจ่ายดิ
ติดตัวอยู่ร้อยร้อยหนึ่งกันตอนเนี้ย
พี่พี่ไม่
จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายไม่ได้นะ
พี่ พี่ไม่มีตังค์เลยค่ะ
ไม่จ่ายเอง
เอา
พวกเราพวกเราก็
ได้ได้
พวกเราก็หน้าตาน่ารักกันนะเนี่ยเป็นแก๊งรีดไถเหรอ
ก็คุณป้าพูดจาไม่น่ารักอ่ะ
เรียกพี่สาวได้เปล่า
ป้า
จ่ายไม่น่ารักเลย
โอ้ย
ป้าเรียกอีหมอยอ่ะแล้วป้าพูดอย่างนี้อ่ะ
โอ้
ไม่
หายยัง
โห
ได้เรียกอีหมวย
หายยัง
อีหมวย
ตัวนี่คนพูดแบบนี้มุ้ย
แป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้พูดทำไมนี่
ฟังฟังก่อนฟังฟังก่อนฟังก่อนอ่ะเด็กๆฟังก่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้เรียกอีหมวยบอกว่าซัดหน้าแม่งเลยไหมแต่ซัดหน้าแม่งเลยไหมนี่ไม่ได้หมายถึงพวกหนูนู่นหมายถึง
อ่า
พูดจาไม่น่ารัก
ผู้ชายผมแดงคนนู้น
อ่าถูก
ได้เหรอได้เหรอเดี๋ยวไปเรียกมาให้เอาว่ะ
เออเรียกมานี้เรียกมานี้ไป
ไหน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 
ไม่รู้ว่าใครผมแดงไม่รู้เรียกมาหมดเลย
เก็บของก่อนเดี๋ยวพ่อมา
ได้
เออเดี๋ยวเราก็เก็บมาจะได้
อ๋อเอาเนี่ยอันนี้มีพ่อเนี่ยพ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
แล้วป้าจะรู้ไปทำไม
อ่ะเงียบ
โอ้โ
ไม่
ได้
ห
เผื่อ
ป้าจะดูเลยทำไม
เผื่อ เผื่อพ่อพวกหนูเป็นผัวป้าไงป้าจะได้
โอ้
ไม่ใช่
รู้
โห
ไม่ใช่
ป้าป้าหนูคงไม่ไปเอาป้ามาทำเมียหรอก
ดูดู
โอ้โห
ดู
โอ้อายเอ้ยทำไมหนู
โอ้โห
ใช่
กูเพิ่งบินกลับมาประเทศกูต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ป้าพูดจา
ทำไม
โอ้ย
ไม่เข้าหูระวังเบ้าหน้า
มีเอาด้วย
แล้วอ่าเราเราเราต้อง
ไม่เข้าที่นะ
เออ
เราต้องพูดยังไงถึงจะเข้าหูพวกหนูอะคะ
เออใช่
กระเป๋าอะไร
ป้ามันอยากโยกเหรอ
น้องป้าให้ตังหลานหกศูนย์
สี่สามสองสามหนึ่งสี่สาม
หกศูนย์
อ่าเดินเข้ามาทักทำไมวะเนี่ยปวดหัวเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ไปไหนแล้วดูทรงละ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ต้องไปธุระแล้วอ่ะ ไว้เจอกันนะเด็ก
ไม่ต้องไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนเบกกิ้งสตอรี่
ๆปวดปวดหัวแต่โอ๊ยแดดแดดแรงอ่าปวดหัวมากเลยดูดิ
ไม่ต้องพู
เป็นลมแล้วสักหน่อยอะ
ด
เอามาคนละสองร้อยก็แค่ดี
ใช่คนละสองร้อย
ให้เสียเวลายืนคุย
ถูก
พี่ให้พี่ให้เงินพวกเราแล้วพี่ได้อะไรอ่ะ
ได้ความรัก
ใช่ได้จุ๊บจุ๊บด้วยนะคนละสองจุ๊บจุ๊บ
ใช่ใช่ได้ความรักแต่จุ๊บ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  อืมอืม
จุ๊บ ใช่ใช่เราจะน่ารักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
โอ้นี่แก๊ง
ใช่
อ๋อ
แก๊งอะไรเนี่ย
ไม่รู้เอาหนูออกไปที
ไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ย
คนละสองร้อยเร็ว
ปลาแปดปลาปลาแปดมันเนี่ย
คนละสองร้อยเหรอ
ๆใช่
หรือแปดคนละวะ
ปลาแปะโป๊ะเป๊ะโป๊ะปะ
คนละเอ้ยจริงเหรอคนละสองร้อยแล้วจะน่ารักเลยเหรอ
ใช่
ใช่
แต่ถ้าถ้าพวกเราไม่ทำ
แต่ถ้ายัง ถ้ายังลีลาอยู่ถ้ายังลีลา
ถ้าพวกเราไม่ทำตามสัญญา
ฉันจะทำตามสัญญา
อยู่จะไม่น่ารักแล้วนะ
โหพี่ไม่กลัวหรอกนะความตายอะบอกเลย <laughs> พี่ตายมาเยอะแล้ว
ไม่ต้องพูด
พี่ไม่พูด
สองร้อย
พี่ไม่พูดก็ได้ค่ะ
สองร้อย
จะให้ไม่ให้ว่ามา
มา
อ่าอ่ะเอาเลขมา
หกศูนย์
เอาเอาให้คนเดียวไปก่อนเลยจะ
อ่า เอาคนเดียวคนเดียวคน
ใช่
จะจะได้แบ่ง
เดียว
หกศูนย์
ทีหลัง
เป็นถ้าสองคูณสี่เป็นสี่ร้อยโอเคอ่ะ
อ่ะไอ้บ้าตกแล้ว
แปดร้อยแปดร้อยเอาพันหนึ่งเลยตกเลขพันหนึ่ง
เล่นก่อน ถูกเล่นถูกเล่นกู
พันหนึ่ง
ไม่เอาถ้าถ้าพี่พี่ให้ตังค์พวกเราแล้วพวกเราร้องเพลงให้พี่ฟังได้ไหม
อุ้ยเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วไม่ร้อง
อ่าไปหาเหยื่อไปไปไปหาเหยื่อไปหาเหยื่อ
ไม่ ลุก
ไปแล้วกูหนีก่อน
ไม่ได้
ไอ้เอาตังค์ก่อนดิพี่
เอาตังก่อนเร็วเร็ว
ตังค์ก่อนนะก่อน
ไม่ถ้า
เร็ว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 
ตังก่อน ตังตัง
ถ้าถ้าให้โอ๊ย
เร็วเร็ว โอ๊ยเอามา
เฮ้ยเสียเหรอป้าโวยวายทำไมฮะโวยวายทำไมจะโวยวายทำไมฮะ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อ๋ออ๋อขอโทษนะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะผิดไปแล้วค่ะ อ่าถ้าถ้า ถ้าให้ตังค์เราร้องเพลงให้ฟังได้ไหม
โอ้โห
ถ้าไม่กู
ได้เร็วเร็ว
จริงเหรอจริงเหรออ่าเลขอะไรนะเลขอะไรนะ
อืม หกศูนย์
แปด สี่คูณสี่คูณสี่มันเท่าไหร่วะอา
หก เอามาพันหนึ่งจบ
สี่สี่สิบหก
สองพัน
ขอบคุณซับค่ะคุณตองแทนี่ขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์เปิดไม่ได้ มีแปดร้อยเอาแปดร้อยได้ปะ
ได้เอาเหมือนกัน
อ่ะคนละสองร้อย
โอ้โห
ไหนลองไหนลองเพลงดิ
ถูกต้อง ได้แป๊บหนึ่ง เออ ชิบตะเปียวมีสองพี่น้อง
ไม่อยากให้รู้นะว่าเป็นหลานกูอะ
ขายของในของ
ในเขามีแต่พุงดีๆจ้าดา จ้าจ้าจ้าช่างช่างช่างน้องเคยเห็นช่างหรือเปล่า ตั้งวันจะดวง
ตุ๊ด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 
ดาวจะดวงดาวดาวจะดาวดวงที่เดียวน้ำนวลจะโดนนะ
เขาทั้งมวยอะไรกันอะ
ที่นาดาดาเจ้าเจ้านาง
จัก จัก
นางนางเจ้าเจ้าเคยเห็นตั้งหรือเปล่าเอ๊ะเอ๊ะนี่งูมันอยู่คนเดียวเหรอเนี่ยนาง
อ่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเหรอ
เอา เออเออเออเราเราช่วยกันหน่อยดิโห
นางมันจะตัวไม่เบา
ร้อง
แดง
จมูก
อยู่ตัวเดียวเอง
หนึ่งลายตัวนั้นอ้าว
ยาวๆ
ต่างก็อารวแล้วนุ่งนี่น้องนะ
อ่า
ทุกคนทุกคนเอาออกมาวิ่ง
จีว่าอยู่ทรงละวันนี้
มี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 ฮารอ
มีนามีนาแฮมทาโร่
มีมีมีฮารอ
ชิง
อร่อยดีอร่อยดีดูจัง มาเล่น วันดาววัน
เอ่อ
ไปพวกเราเสร็จงาน
โอเค โล่งหูสักที
ไปเถอะไปแก้เครียดเราตอนนี้หัวจะระเบิด
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
อ่ะไปด้วย
กระเป๋ากระเป๋า
แบ่ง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 ก่อนแบ่งก่อน
กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋า
หัวจะระเบิดแล้วตอนเนี้ย
หนึ่งสองสอง หนึ่งสี่สาม
กินไปไม่บอดี้
สองหกหนึ่งหนึ่งสี่สาม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาโอเค
สุดยอด
ไหนมีใครตอบไหมมีใครดูหน้าตาใจดีและน่าหลอกได้ไหม
โชคเดี๋ยวนะ
เราหาคนหน้าตาใจดีดีกว่าไหม
เออ
เอาไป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 เอ้ยแบบนี้ก็ดีนะไม่ต้องแทงให้ด้วยได้ตังค์ด้วย
โชค
ไปแลนสีไหนไงดีหาคนที่หน้า ซื่อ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 หน่อยอ่ะ
ชื่อมือชื่อมือเหรอคน
ใช่ คนที่ชอบแจกตังค์คนที่ชอบแจกตังค์อ่ะ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ระวังรถครับ ระวังรถรถมาแล้ว